โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปถึงปลายทางแล้วไม่ทำก็ต้องทำ เขาขู่ตัดแขนตัดขาซึ่งหลายคนเพื่อนๆเขากลับมาเล่าให้ฟังว่าโดนตัดไปแล้วจริงๆด้วย
นมัสการพระคุณเจ้าหลวงพ่อพบโชคนะคะ ก็ในช่วงนี้ค่ะจะได้ยินข่าวประชาชนนะคะได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงของแก๊ง call center มากมายเลยค่ะ ไม่ทราบว่าคนใกล้ชิดของหลวงพ่อเนี่ยมีประสบการณ์เหล่านี้บ้างไหมคะ อยากจะให้หลวงพ่อช่วยเล่าประสบการณ์ของคนใกล้ชิดหลวงพ่อนะคะ
ทุกคนรู้แล้วว่าวัดห้วยปลากั้งตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งหลวงพ่อได้อุปถัมภ์เด็กกำพร้าคนชราคนด้อยโอกาสหรือคนกลุ่มเปราะบางเข้ามาอยู่ในวัดมากมายก่ายกองทุกคนก็จะมีความโลภความโกรธความหลงโดยเฉพาะความโลภลูกชายหลวงพ่อที่เลี้ยงแต่เด็กตอนนี้ก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาว่าอันนี้เขารับสั่งของจากต่างประเทศนะยังไม่ได้เสียภาษีมั่งแล้วก็ของนั้นก็ผิดกฎหมายด้วยแล้วก็นำเข้ามาแล้วได้รับไปแล้วด้วยจำเป็นที่จะต้อง คืนเงินนะต้องเสียค่าปรับเสียค่าภาษีอากรเสียค่าปรับค่าอะไรวุ่นวายไปหมดก็ด้วยความที่ลูกหลานของหลวงพ่ออยู่ในวัดก็จะมีสติสัมปชัญญะมากกว่าคนอื่นอย่างที่เตือนไปแล้วว่าหลายคนก็ต้องมีสติประจำตัวเองมีสติไว้ก่อนเลยว่าสิ่งนี้มันไม่จริงนะลูกหลวงพ่อก็เอาตัวรอดในการดำรงชีวิตอยู่เพราะเวลาหลวงพ่อบ่มอบรมบ่มนิสัยหรือจริยธรรมคุณธรรมก็จะใส่เรื่องปัจจุบันในเรื่องทางการเงินหรือกลการหลอกลวงของมิจฉาชีพเข้าไปด้วย
ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะหลวงพ่อก็อยากจะขอเมตตาจากหลวงพ่อช่วยให้ข้อคิดนะคะ เพื่อเตือนสติให้กับคนที่ทำงานในแก๊ง call center นะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยไม่ไปทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นวงกว้างค่ะ
ก็สำหรับคนที่จะคิดไปทำงานหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วหลวงพ่ออยากเตือนใจนิดนึงแอบฟังหลวงพ่อนิดนึงว่าการไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มี2เหตุผลเหตุผลที่1คือตั้งใจไปทำงานไปโดยสมัครใจเขาเลยว่าเขาไปทำเพราะว่ามันยั่วยวนต่อค่าตอบแทน
ค่ะ
ทำให้เขาลังเลสงสัยตัดสินใจไปทำพอตัดสินใจไปทำปั๊บ เขามีความผิดศีลอย่างชัดเจนนะหลวงพ่อพูดเรื่องศีลน่ะไม่มีใครเชื่อหรอกเพราะว่าทุกคนบอกว่าศีลไม่มีจริงไม่เห็นได้ผลเลยทำชาตินี้เห็นผลชาติหน้าแต่อย่าลืมว่าข้อที่1หลายคนที่หมดตัวกับคอลเซ็นเตอร์ไปเขาฆ่าตัวตายนะ เขาฆ่าตัวตายนะศีลข้อที่1ข้อที่2หลวงพ่อข้ามไปข้อที่3เนื่องจากเขาฆ่าตัวตายแล้วผัวเมียแตกแยกผิดศีลข้อที่3อีกข้อที่2ก็ไปยักยอกทรัพย์เข้ามาอีกเหมือนไปโกงเงินเข้ามาไปพูดหลอกลวงให้ได้มา1 2 3 4ไปโกหกเขาอีกว่าจะต้องเอาเงินมาลงทุนเท่านั้นเท่านี้ไปโกหกเขาอีกคนที่ไปทำงานคอลเซ็นเตอร์เองก็เครียด เครียดแล้วทำอะไรอ่ะก็กินเหล้าแล้วคนที่กำลังรอผลอยู่ที่บ้านเขาเสียใจเขาก็กินเหล้าเช่นเดียวกันฉะนั้นผิดศีลทั้ง5ข้อนี้เลยอย่างเรารู้ถ้าผิดศีลครบ5ข้อสิ่งที่ไปก็คืออบายนรกอ่ะ นรกขุมที่1ก็อเวจีที่เคยได้ยินว่าอเวจีนรกมันร้อนขนาดไหนทุกคนก็รู้กันอยู่เหมือนที่เราตายทั้งเป็นร้อนวูบมันทั้งตัวเวลาคนจับผิดเราได้นั้นตายทั้งตัวแต่พวกนี้สมัครใจไปกลุ่มที่2ไม่สมัครใจไปถ้าไม่สมัครใจไปนี่หนักกว่าเดิมนะเพราะว่า เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปเขาไปโดยที่เขาสมัครออนไลน์แล้วไปทำงานต่างประเทศเขาหมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ตามที่คนโพสต์น่ะบอกกลับแล้วเขาไปประเทศนี้มาประเทศ A ประเทศ B ประเทศ C แล้วเขาบอกว่าเขาสร้างบ้านใหญ่ขนาดนี้ซื้อรถเก๋งซื้อปิกอัพซื้อรถ ต่างๆที่เขาโพสต์โชว์ว่าเขาไปทำงานต่างประเทศแล้วเขาได้ขนาดนี้แต่ว่าเขาลืมไปว่า มันไม่ใช่ทุกรายนะที่ไปแล้วทำแบบนี้ไปเสร็จแล้วไปถึงปลายทางไม่ถึงเดือนส่งกลับมาอีกไปโดนจับที่ปลายทางหรือได้ทำงานก็ได้ทำงานแบบไปใช้เราแรงงานอย่างทาสหรือไปใช้ให้เราไปทำงานที่เราไม่ชอบโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปถึงปลายทางแล้วไม่ทำก็ต้องทำ เขาขู่ตัดแขนตัดขาซึ่งหลายคนเพื่อนๆเขากลับมาเล่าให้ฟังว่าโดนตัดไปแล้วจริงๆด้วยอยากวิงวอนหรือว่าเงี่ยหูฟังหลวงพ่อสักนิดว่าการไปทำงานต่างประเทศนั้นหรือไปทำงานคอลเซ็นเตอร์จะในประเทศไทยเราก็ดีหรือต่างประเทศก็ดีล้วนแล้วแต่ไปทำให้คนเสียใจทั้งสิ้น